ถนนนี่ไป คุณเอาดินทรายมูลเนาะ หมอกพังไปหนุ่มหมด
อืม
<laughs> พอมันเปิดได้อย่าง
นู่นแล้วก็
มันก็
ซัดไปนู่นเลย
ตัดไปนี่เลยครับ โอ้ หลายเจ้าจากตรงนี้ไปนู่นมากไปฝั่งนู่น พวกไอ้ดอนพวกอีกนั่นหมด ทีนี้วันสองพวกทหารที่มาเข้ามาช่วยอีก ทหารก็ไม่กล้าเข้า มันน้ำมันแรง เพราะว่ามันระบายไปได้เรื่อย นี่มันระบายก็เปิดบานก็เปิดไม่ได้ มิดเลย
ขึ้นไปถึงนู่นไหมนี่ ขึ้นไปถึงไร่ข้าวโพดไหม
ถึงไร่ข้าวโพดเลยครับ ตั้ง 5 เดือน พอน้ำมันก็มาจากนู่นก็ตัดมานี่ตรงนี้ เดี๋ยวก็เข้าบ้านออกไปนู่น มันเข้านู่นจากนู่นบ้านผู้ใหญ่พล ไอ้ถนนไอ้ที่สะพานนู่นน่ะ ที่จะตกบ้านเขามันขาดเนาะ มันก็มาทุ่งนานู่น มานี่มันก็ปะทะถนนเหมือง มันก็หันกลับมานี่ดิทีนี้
แล้วทีนี้มันเข้ามาท่วมนาเลยนี่
เข้ามาท่วมนาท่วมบ้านดิ เพราะว่ามันไปขึ้นไปบนก็ไม่ได้ เพราะมันติดถนน ถนนเหมือง
แล้วทีนี้มันก็เลยพัดดินเข้ามานา
มาครับ พัดดินเข้ามานานี่ดิ ทีนี้อันนี้มันก็มานี่มันก็ลงมา มันไม่ไปนี่ดิ มันก็ตัดลงมานี่เลยดิ น้ำก็น่ะที่ว่าดินมันเต็มเนี่ย
จะเอานาคืนได้ไหมนี่
ก็นั่นเดี๋ยวผมยังว่าทำไมผมจะเอานาคืนได้
มันต้องใช้ยังไง
ต้อง
ใช้รถแมคโคร
ใช้แมคโครโกยเอามาดิ
อยากให้ ภาครัฐมาช่วยเหลือไหม
หากอยากเลยครับพวกไอ้เจ้าของนาไม่มีปัญญาหรอกครับจะไปเอาต้นไหนอะไรก็ท่วมหายหมดกระโพดตะดกโคกนึงก็ท่วมหมด40 ไร่ของผมโต๊ะก็โลกตาย
เขาก็
เขาก็ตายหมดเนี่ย
แล้วก็นายังจะโดนไอ้นี่อีกเนาะ
นาโดนดินถมอีกเนี่ยครับ ก็อยากให้รัฐบาลออกมาช่วยโกยดินออกให้เนี่ยทำขันอย่างนี้อีก